สุขสวัสดีพี่น้อำพงไผ่ส่ขู่สุขคนวันนี้ม,มายามสีแดงๆเนาะมาแล้วเบิ่งเขาอันนี้คือเขาหนาแซงเนาะเขาหนาแซงนี่นสซีอู่ประมาณนี้กำลังถอกถอกกำลังก้มแล้วตกกะ,กกะก้มกับก้มตัวห้างก,กับลังถอกกัลังถอกเนาะอันนี้เป็นเขาหนาแซงเป็นเขาขาว,ขาวที่หน้าคมขาดบ้านเมึงวะนะคนรเกษรภูมิหารเนาะ นี่เป็นหน้าของนะแต่วีเองมาเหล่าน้าหลังจากเมื่อวานซื้อนี่ไปอห้องเพลงท่ามืองนองปาขึ้นผู้ขึ้นพาพี่น้องพี่ลึกพี่ลำก็จะบืนผู้บืนพามาได้คิดว่าเป็นไปบ้านนั่นไปเมืองลับแลพี่ลึกพี่ลำเมื่อวานนี่ก็ไปอ่าย่านพี่น้องทางกันนะดูแสะอ่าอยู่น้องโกธา,าปาโจคิดว่าฝนที่ตกหำบ่ตกเสยฝนก่อ,อนเลยยางไปก่อน เห็นปลาถึกเบ็ดเห็นปลาถึกเบ็ดเดี๋ยวนี่เห็นว่าเขียดในใส่เขียดไว้นี่โอ้โหจตายเห็นปลาถึกเบ็ดไปเอาปลาก่อนอันนี้เกี๊ยมนี่สใส่ตุ่มเอาปลาซิวเนาะใส่ตุัวนี่ตุ่มก็ได้น้ำหัวมันเต็ปีกายนี่ฮะข้สิเก็บน้ำหัวมันเต็ปีกายนี่แล้วกำลังสีมาเก็บกุปลาถึกเบ็ดปลาถึกเบ็ดปลาถึกเบ็ดลูกใส่เปิดเอาโกแมนนะโอ้ย ตัวคิดว่าปลาถึกเบ็ดด <Alex van, S 2> ิลีคือว่าด sure. ินอยู่บัมบัมคือว่าตัวนี้บ่กอ้าวคิดว่าปลาถึกเบ็ดดิลีโบถือพี่น้องจัะลุดไปทา้งไหนดว่าถือตัวนี้ต่ำต่ำต่ำเบื้องต้นได้ปะโอ้บ่แม่นเนาะบ่ได้ถือตัวนี้ตัวกันเนาตัวนี้ที่ใส่อยู่นี่ คิดว to <øre> well ่าปลาถึอเบ็ดหรือก็ถึอเลยเนาะว่างั้นเนาะตามตามตามอยู่ลุดไปสงสัยกิจีนโบราณตัวใหญ่พวดปลาที่เป็นตัวน้อยเนาะปลาโอ้ยยุบผุนบ่จักก็ชิดึงดึงไปผุนคิดว่าแม่นบ่แม่นเนาะเต๋อปีพี่น้องเด้อคิดตามทางส่องยูทูปของตะวีเนาะอันนี้คือเขางามอยู่บ่พอเบิ่งพองแยงอยู่เนาะนี่เห็นบ่งามไดย ประมาณอ่าสองสองเฮกตาร์หรือว่าเฮกตาร์ปลายอะไไปก็บอกข่าใจน้ำเฮกตาร์เนาะเอาเดี๋ยวสิลงไปเอาตุ่มซะก่อนย่านนนั้อันนั้นทางบ่ได้เนาะเพราะว่ายามใส่เสียงสีใส่เบิ่องเวนันเนาะ